แดดคักแดดแน่อีหลีเด้ล่ะเนาะจ้า มื้อนี้สิมาเก็บส้มติ้วนะคะ เอาไปใส่แกงเห็ดนางฟ้าจ้า ซื้อเห็ดนางฟ้ามาตั้งแต่ตลาดเนาะจ้า คลิปนี้ก็ถ่ายไว้ตั้งแต่หลายมื้อแล้วเด้อค่ะ ถ่ายไว้จนว่าลืมเนาะจ้า คลิปใดก็ได้นะคะ ซ้ำสิได้ลงเนาะค่ะ ตอนแรกซื้อเห็ดนางฟ้ามาว่าสิแกงใส่หน่อไม้เด้จ้า ถามคุณตาแล้วเนาะจ้า ว่าสิกินแกงเห็ดใส่น้ำยานาง หรือว่าสิกินแกงเห็ดแบบน้ำใส คุณตาบอกว่าอยากกินแบบน้ำใสๆ เนาะจ้า เก็บผักติ้วมาใส่เฮ็ดเป็นส้ม ช่วงนี้ส้มติ้วก็กำลังออกเนาะจ้าทุกคน เต็มต้นเลยนะคะ แตกยอดงามบักอย่างคักเลยจ้า ยามกลางเว็นจั่งซี้เนาะจ้า ถึงแม้ว่าสิแดดฮ้อนนะคะ แต่ก็ยังดีแน่ค่ะ ที่มีลมพัดมาอยู่คือกัน ดังไฟติดแล้วเนาะจ้า ค้างหม้อน้ำขึ้นค่ะ ติดแล้วนะคะ ก็จะใส่เห็ดลงไปแบบนี้เลยจ้า ใส่ส้มติ้วลงไปนำนะคะ ก็สิบ่ทันใส่หลายแฮงเนาะจ้า ย้านมันเปรี้ยวเกินไปนะคะ หลังจากนั้นก็ตำบักพริกใส่เนาะจ้า ใส่บักพริกลูกโดดลงไปนำนะคะ พอหม้อเดือดแบบนี้เนาะจ้า ก็ปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะ ใส่น้ำปลาแดก ผงนัวเนาะจ้า น้ำปลานะคะ หลังจากนั้นก็ชิมรสเบิ่งเนาะจ้า ขาดเหลือหยังก็เติมเอานะคะ นี่ล่ะค่ะ กับข้าวบ้านๆ อีสานบ้านเฮาค่ะ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ นะคะ ทุกคน มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันนะคะ